สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเพจใต้โต๊ะกีฬา เราจะพามาดู สิบ ช็อตลุ้นตัวโก่งในกีฬาบาสเกตบอล เชิญรับชมครับ ใน หก วินาทีสุดท้ายฟีนิกซ์ซันทำแต้มตีเสมอได้บอสตันรีบออกบอลไวแต่โดนสกัดไว้ได้ทำให้ฟีนิกซ์ซันได้บอลชูตสามแต้มชนะไป ทีมฮอร์เน็ตส่งบอลไปแต่โดนปัดออกมาได้ทำให้บอลไปกลางสนามฮอร์เน็ตคว้าบอลได้และชูตสามแต้มในหนึ่งวิสุดท้ายทำให้ทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตชนะโตรอนโตแรปเตอร์ไป ในช่วง สี่ วิสุดท้ายทีมโตรอนโตได้บอลเลี้ยงฝ่าแนวป้องกันมาทางขวาแล้วชูตคนชูตก็นั่งลุ้นบอลก็เด้งแป้นและก็ลงได้แต้มไปทำให้เอาชนะทีมฟิลาเดลเฟียแบบเฉียดฉิว บอสตันบุกทำแต้มเพื่อเอาชนะในช่วง สี่ วิสุดท้ายแต่ดูเหมือนแป้นจะไม่เข้าข้างนะครับทำให้บอสตันเซลติกแพ้ซากราเมนโตไปอย่างน่าเสียดายคลิฟแลนด์จ่ายออกนอกวงแล้วชูสามแต้มแต่เหมือนแป้นจะหยอกล้อนิดหน่อยนะฮะทำให้บอลเด้งไปแตะขอบบนก่อนแล้วค่อยร่วงลงห่วงแหม่ผมรีบลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะฮะในช่วง เจ็ด วิสุดท้ายบอสตันบุกเข้าไปหวังจะ dunk แต่โดนไมอามี่ฮีทบล็อกไว้ได้แบบจังๆทำให้หมดโอกาสตีเสมอไปในที่สุดไมอามี่ฮีททำท่าชูตหลอกแล้วจ่ายออกไปให้เพื่อนดึงจังหวะชูแล้วกาดชูในจังหวะที่สองแต่โดนบล็อกไว้ได้แต่บอลยังอยู่ในมือชูออกไปในจังหวะที่สามลงสามแต้มชนะไปก่อนจะหมดเวลาเพียงเสี้ยววินาที ทีมทันเดอร์บุกเข้ามาทำสามแต้มได้แต่เวลายังไม่หมดทิมเบอร์วูฟบุกเร็วและชูสามแต้มก่อนหมดเวลาเสี้ยววินาทีทำให้ชนะไปครับยูทาห์แจ๊สบุกในช่วง หนึ่งจุดหก วิสุดท้ายแล้วชูสามแต้มก่อนเสียงนกหวีดหมดเวลาดังทำให้ชนะไปอย่างฉิวเฉียด ในช่วง ศูนย์จุดหก วิสุดท้ายคารัสจ่ายเข้าสนามและชูสามแต้มลงไปตีเสมอได้อย่างสวยงามช็อตนี้ไม่มีลุ้นแต่ผมว่าสวยเลยขอแถมแล้วกันนะฮะไมอามี่ฮีทโยนบอลโค้งให้เพื่อนแล้ว alley-oop ลงห่วงไปอย่างสวยงามหมดจด และนี่ก็เป็น สิบ ช็อตลุ้นตัวโก่งในกีฬาบาสเกตบอลนะฮะ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นอะไรโปรดรอติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวขอช้างขอม้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ